ผมเหลือบดูคำถามพี่น้องถามเข้ามา ทันสมัยอาจารย์
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของอะไรเกมโปเกมอนพี่น้องถามว่า
อืม
อะไรนะจับโปเกมอนได้ไหมอืม
รู้สึกจะเป็น
เออ
สิ่งที่ฮิตนะ
ครับ
ฮิตฮอต ในเมืองไทยหรือในที่อื่นๆด้วยหรือเปล่า
ก็เป็น
ในประเทศอื่นๆด้วยหรือเปล่า
เหมือนกันผมว่านะ
แล้วก็ไอ้เจ้าของโปรแกรมเจ้าของเกมอันนี้มันคือใครที่ไหนอ่ะ
อืม ก็
อาจารย์รอชิดินรู้ไหม
คือคือไอตัวการ์ตูนเนี่ยถือก็คือ
มันมาจากแหล่งไหนรู้ไหม
ก็ญี่ปุ่นนะอาจารย์
ฮะก็ไม่รู้
การ์ตูนญี่ปุ่น
วัลลอฮุอาลัม
ใช่ไหมอืมญี่ปุ่น
ก็ก็ไม่รู้ว่ามีต้นเรื่องต้นรากมาจากไหน
ครับ
ปัญหาก็คือว่าพี่น้องถามว่าเอ๊ะ
จับได้ไหมไอ้
จับได้ไหม
อืมไปจับได้ไหม
บอกตามตรงว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่ตกยุค
ครับ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
ไม่เคยเล่น
อืม
ไม่เคยสัมผัส แต่หลังจากที่มันมีข่าวแพร่กระจายกันไปว่าโอ้อะไรนะเป็นที่สนอกสนใจของ คนในสังคมโดยเฉพาะวัยรุ่นเราเองก็พยายามสอบถามว่ามันคืออะไร
ครับ
มันคืออะไรเมื่อวานนี้เองอ่ะ มันมี เด็กที่จบไม่ใช่ที่จบที่ที่ แวะมาพักเรียนอยู่ที่มักกะ
ครับ
เข้ามาแล้วก็ถามเฮ้ยเอง จับโปเกมอนเป็นไหม ไม่เอาโทรศัพท์มากดเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนในห้องนี้มีป่ะมันอะไรล่ะมันยังไงเนี่ยบอกสิแล้วก็
อืม
พอดีก็ก็รีบร้อนมีธุระไปเราก็เลยไม่ได้
อืมไม่ทันได้รู้ข้อมูล
ไม่ได้ก็ก็เลยไม่รู้ว่ามันมันมันยังไง
อืม
เขาเล่นกันยังไงเขาจับกันยังไงอะไรกันยังไงไม่รู้
ครับ
แต่ว่าที่ได้ทราบนี่ก็มีกิบารุลอุลามะบรรดาปวงปราชญ์อาวุโส หรือองค์กรตอบปัญหาศาสนาไม่ว่าจะเป็นในซาอุดิอาระเบียหรือในประเทศอียิปต์
ครับ
ก็ออกคำฟัตวามาว่า ฮาราม
ครับ
ที่จะเล่นเกมนี้
อืม
ซึ่งซึ่งเราเองเมื่อเราไม่มีข้อมูลแต่มีคำฟัตวาอย่างนั้นเราก็ต้อง
อืม
ว่าไปตามนั้นใช่ไหมในเมื่อเราไม่มีข้อมูลเนี่ยเราเราจะให้คำตอบ
ครับ
ไม่ได้
อืม
ให้คำตอบไม่ได้เพราะว่าการที่เราจะตอบในเรื่องหนึ่งเรื่องใดเนี่ย เราต้องมีข้อมูล
ครับ
ที่รอบด้าน
อืม อืมครับ
ที่ครบด้านซะก่อน
ก็อย่างอย่างที่อาจารย์ว่ามันมีฟัตวาว่าห้ามแต่ว่า
อาจารย์จุลจิดินเคยเจอไหมล่ะคำฟัตวาเนี่ย
ครับก็เห็นก็เห็นมีมีโพสต์ประกาศอยู่ในในตามหน้า
อ่า
Facebook อะไรเนี่ยมีแชร์กันเยอะแยะหลายหลายคน
อ่า แต่นี้สำหรับผมเองเนี่ยผมบอกตรงๆว่าผม ไม่รู้จักแล้วก็ไม่มีข้อมูลไม่มีประสบการณ์ไม่เคยเล่นไม่รู้
ครับ อืม
ไม่รู้อะไรสักอย่างกลายเป็นคนตกยุคไปแล้ว
ครับ
แต่อยากจะให้ข้อสังเกตกับพี่น้องอย่างนี้คือมีมีคำฟัตวาแล้วใช่ไหม
ครับ
ของบรรดากิบารอุลามะจากในหลายที่เนี่ยเขาเขาฟัตวาว่าฮารามก็ต้องว่าไปตามนั้นแต่ว่าอยากจะให้ข้อมูลกับพี่น้องที่เวลาเราเผชิญกับปัญหาอย่างนี้
ครับ
ขอให้ได้พิจารณา ในหลัก
ครับ
ในหลักของเราก็คือ ไอ้สิ่งนั้นมันจะต้องไม่มีชิริก
อืม
นี่ประการสำคัญเลย
ครับ
สิ่งนั้นมันจะต้องไม่นำพาไปสู่ชิริกการตั้งภาคี
อืม
ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
หรือการ กระทำที่เป็นอุตริบิดอะห์ในศาสนาหรือจะนำพาไปสู่มุอซิยัต
ครับ
การฝ่าฝืนบทบัญญัติของศาสนา
อืม
เพราะงั้นพี่น้องก็ต้องลองพิจารณาในแต่ละแง่ในแต่ละมุมในแต่ละประเด็น
ครับ
ว่าไอ้สิ่งที่พี่น้องจะนำเอามาเล่นนำเอามาใช้เนี่ย มันอยู่ในขอบข่ายอันนี้ไหม มันทำให้ฟุ่มเฟือย
อืม
เสียเงินเสียทองโดยเปล่าเหตุไหม
เสียเวลา อืม
ที่สำคัญก็คือมันนำพาไปสู่ชิริกไหม
ครับ
การตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ไหมเป็นเป็นอุตเป็นการนำพาไปสู่การกระทำที่เป็นอุตริไหมหรือนำพาไปสู่การกระทำที่เป็นมุอซิยัตไหม
อืม
คือถ้ามันมันอยู่ในขอบข่ายเข้าในขอบเขตอย่างนี้แล้วเราก็ มันก็ถือว่าฮารามละ
ครับ
อืมไอ้สิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ฮารามเราต้อง
อืม
ต้องละเลิกแล้วก็เราต้องออกห่างด้วย
ครับ อืมคือคือถ้ามองแบบอาจารย์แบบง่ายๆเลยคือมันคือเกม
อืม
การเล่นเกมมันก็คือสิ่งที่ สะสมแต้มเล่นไป เพื่อที่จะได้ล่ารางวัลหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ในขณะเดียวกันมันคือสิ่งที่ไร้สาระเนี่ยเนี่ยประเด็นเนี่ยมันมันจะผิดไหม
อ่า มันคือสิ่งที่ไร้สาระที่
ครับ
ถ้าหากว่ามันเป็นการเล่นเกม
อืม
อะไรนะ
เก็บแต้มเก็บรางวัล
เกมเกณฑ์การพนัน
อืม
อืม ล่ารางวัลอะไรงั้นมันฮารามอยู่ตรงพนัน
ครับ อืม
ฮารามอยู่ตรงพนันแต่ถ้าเป็นการเล่นเกม
ครับ
ที่มันไม่ได้
เพลิดเพลิน
เกี่ยวกับข้องกับการพนัน
ครับ
ไม่ได้เป็น นำพาไปสู่ชิริกนำพาไปสู่บิดอะห์หรือมุอซิยัตใดๆมันก็ต้องดูว่ามันเสียเวลาเปล่าไหมกับเรื่องอย่างนั้นเนี่ย
ครับ อืม
มันจะทำให้เราละเลยหลงลืม
ครับ
วันวันหนึ่งแต่นั่ง นี่บอกว่านั่งเล่นเอาได้เวลาละหมาดละหมาดเสร็จมานั่งเล่นเอาแล้วเรื่องทำมาหากินแล้วเรื่องหน้าที่อื่นๆล่ะ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบที่จะต้องพิจารณา
อืม
ควบคู่กันไปด้วย
ครับ
แต่นี้ไอ้ไอ้โปเกมอน
ครับ
หรือก่อนหน้านี้มันมีอะไรไอ้โดเรมอน
อืม
เราก็ไม่ได้
อันนั้นอะไรมันมันก็ม่อนม่อนเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นเป็นการ์ตูนอาจารย์
เราก็ไม่ เราก็ไม่ได้ดูไม่ได้อะไรก็ไม่ไม่รู้
ไอ้นี่ก็เป็นการ์ตูนเหมือนกันอืม ครับ
วัลลอฮุอาลัม
อืม ก็
และอาจารย์รอชิดินได้อ่านคำฟัตวาของปราชญ์ไหมล่ะเขาเขาว่ายังไง
คือ อัน อันเนี้ยที่ที่อันนี้ที่เข้าใจนะอาจารย์นะก็คืออย่างของอียิปต์ที่อาจารย์ว่าเนี่ยฟัตวาของเขาก็คือว่าฮารามในเรื่องของ
อ่า
แปลความหมายในตัวการ์ตูนว่ามันมีความหมายในด้านที่จะ ลบหลู่อิสลามความหมายตัวการ์ตูนมันไปเชิงที่จะไปในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอ่าในในเชิงชิริกก็มีในในอย่างเช่นอ้าว
อืม อืม
อ่าตัวการ์ตูนตัวนี้ เป็นตัวที่ มีมีมีพลังในการสร้างโลกอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเป็นเป็นการจินตนาการใน
อ๋อ
อ่าในตัวการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย
เป็นจินตนาการในตัวการ์ตูนว่ามีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจเนี่ยติ
ครับ อ่าประมาณนั้น
ในตีเสมออัลลอฮ์เลยนะ
ครับครับประมาณนั้น
เป็นผู้สร้างโลกเป็นผู้สร้างจักรวาล
ครับ แต่ส่วนเอ่อฟัตวา
อืม อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อันตราย
อืมอย่างฟัตวาของซาอุดีที่อันนี้ตามที่เข้าใจก็จะไปในทิศทางว่าเอ่อไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความหมายของตัวการ์ตูนแต่จะไปในทิศทางว่ามันเสียเวลามันไร้สาระแล้วก็ในสถานที่ฮารอมสถานที่มัสยิดอ่ะ
อืม อืม
บางคนมีไปไปเล่นไปจับอยู่รอบกะบะไปดูกลายเป็นพื้นที่ที่ไม่ไม่
เออถามอาจารย์รอชิดินดีกว่า
เอ่อ ครับ
อาจารย์รอชิดินรู้จักไหม
คือรู้จักมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอาจารย์เคย
ไอ้ไอ้โปเกมอนเนี่ยเหรอ
ครับเคยเห็นเป็นเขาสร้างเป็นการ์ตูนให้เด็กดูอะไรเงี้ยนะ
แล้วตอนนี้มันเป็นเกมเหรอ
ตอนเนี้ยทุกวันนี้มันมันพัฒนามาเป็นเกมคือเล่นแบบเป็น
อ่า
ต้องใช้ จี พี เอส
อ่า
จับสัญญาณดาวเทียมแล้วก็มันก็จะส่องอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะได้ยินเด็กๆเขาว่า
เออ
ผมไม่ได้เล่นนะแต่ว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวต้อง
ถามเขาประมาณนั้น
เดี๋ยวต้องไปหาคนชำนาญการที่จะบอกให้รู้หน่อย
อืม ครับ
เดี๋ยวเผื่อพี่น้องถามจะได้มีข้อมูล
อืมก็คือมันมีสองสองมุมเนี่ยก็คืออย่างซาอุดีเขาแกเขาก็จะ อ่าไปในทิศทางว่ามันไร้สาระเสียเวลาแล้วก็ไปใช้ในอ่าพื้นที่ในฮารอมอะไรอย่างเงี้ยอ่าอย่างมัสยิด
อืม อืม เนี่ยไปจับโปเกมอนกันในมัสยิดฮารอมด้วย
อ่ามันมีเพราะ
มีด้วย
มันก็สัญญาณ จี พี เอส มันก็ไปทั่วทั่วทั้งหมดแหละมีมีอินเทอร์เน็ตที่ไหนก็ไปไปทั้งหมด
อัลลอฮ์ อัสอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อืม
อืมส่วนของฟัตวาอียิปต์ก็ไปในทิศทางว่ามันมีความหมายเทียบเท่ากับอัลลอฮ์ไปชิริกอะไรประมาณนั้น
อืมสรุปบทสรุปก็คือ
อืม
ฮาราม
ครับนั่นนั่นของตรงนั้นนะนะว่าว่ามันผิด
อืม อืมครับ
การ์ตูนหลายๆเรื่องอาจารย์
อืม
อย่างไอ้โดเรมอนอะไรก็เหมือนกันมีพลังวิเศษสร้างเอ่ออันนู่นไอ้นี่นั่น
เหมือนเหมือนเหมือนอย่างไอ้ไอ้ไม่ใช่การ์ตูนอ่ะ
อืม
ไอ้เขาเรียกอะไรล่ะ หนังไทยๆอ่ะจักรจักรวงวงๆอ่ะอ่าหนังพวกนั้นอ่ะ
อ่าครับ อืมอย่างนั้นนะดูได้ไหม
ที่มีอำนาจเหาะหายอะไรอ่ะ
อืม
มีอำนาจโอ้โห
อืมทันนะสมัยก่อนเนี่ยมีอะไรขวานฟ้าหน้าดำอะไรเงี้ยนะมี
อะไร
มีพลังเสกนู่นเสกนี่เหาะเหินเดินอากาศอืม
อื มนั่นแหละ
อย่างเงี้ยไปดูเนี่ยมันมัน มันเข้าข่ายไหม
คือเราเนี่ยบางคนบอกว่าเราเราดูเพื่อความบันเทิง
อืมไม่ได้คิดไม่ได้อะไร
แต่ถามว่าไอ้สิ่งที่มัน มันมันเสพเข้าไปเสพเข้าไป
ครับ
เอ่อเราก็ดูไอ้ลูกก็ดูไอ้หลานก็ดูใครต่อใครก็ดูใช่ไหม
อืม ครับ
เวลาเปิดโทรทัศน์เครื่องนึงก็ดูกันทั้งบ้านอ่ะ
อืม
พอดูกันทั้งบ้านแล้วถามว่าเอาแล้วใครซึมใครเสพเสพอะกีดะห์เป็นไร
อืม
อ่าหรือบางทีลูกหลานมุสลิมอ่ะ
อืม
ดูละครผีอ่ะดูหนังผีอ่ะ
อืม
บางทีก็ลุ้นลุ้นลุ้นเอาพระสิเอาพระสิเอาพระไป
อืมอืมอืม
ไปไปไปห้อยสิมาลุ้น
ครับ
ลุ้นไอ้ในโทรทัศน์นะ คืออะกีดะห์
อืม
มันไปโดยอัตโนมัติจูนอะกีดะห์ไปโดยอัตโนมัติหรือไม่ใช่เฉพาะหนังจากจากวงวงแหละอย่างละครในอดีตอะ
ครับ
อะไรนะเรื่องพิภพมัจจุราชอะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
นรกกระทะทองแดง
อืม
เอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวันบรรยายสภาพของนรกบรรยายสภาพของสวรรค์เป็นยังไงไงที่มันไม่ใช่
ครับ
มันไม่ใช่อะกีดะห์
อืม
อิสลามียะห์ที่มันไม่ใช่อย่างอิสลามอธิบายแล้วแล้วลูกหลานมุสลิมก็ซึม
อืมไปซึมซับ
อ่าเอาซึมไปงั้นหรือเรื่องอีอีอะไรนะกระบูทองอีเอื้อยอีอ้าย
ครับ
อ่าที่ที่กลายเป็นปลากลายเป็นต้นมะเขือ
อืม อืมกลับชาติมาเกิดอืม
กลายกลับชาติมาเกิดกลายเป็นอะไรแต่อะไรมันล้วนแล้วแต่มันเป็นเรื่องที่เสียอากีดะห์ทั้งนั้นแหละ
ครับอืม อืม
มันก็ต้องระวัง
ครับ
ทั้งเรื่องทั้งเรื่องชีริกทั้งเรื่องมุอซิยัตอะไรต่ออะไรมันเยอะแยะ
ครับ
ในหน้าจอในหน้าจอ
อืม
หรือรายการอะไรอะรายการหมอดูอะหมอดูหมอดูทางโทรทัศน์อะราศีไหนราศีไหนเป็นยังไงยังไงยังไงเนี่ย
อืม อืมเกิดวันนี้เป็นอย่างนั้น
วันนี้ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปวิ่งหามันมามันมันมา
ครับ อืมในโทรศัพท์เราเลย
มันมาหาที่บ้านในโทรศัพท์ก็มี
อืม อืมเมสเซจข้อความส่งมา
อ่า
อืมดูดวงอืม
ใช่ไหม
ครับ
อย่างเหมือนอย่างฮะดิษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันอาตากาฮินั้นเอาอัรราฟัน
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ใครก็ตามที่เขาเขาเขานำมาซึ่งอะไรหมอดูไปหาหมอดู
อืม
ไปหาหมอเสน่ห์ยาแฝดอะไรแต่อะไรเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปไกลเลยกดกดโทรทัศน์ปุ๊บหรือกดในโทรศัพท์ดู
ครับ อืม ครับ
มันมันง่ายไหม
อืม
มันง่ายมันชีริกกันง่ายๆ
ครับ
อย่างนี้มันอันตรายที่เกิดขึ้น รอบตัวเรา
อืม
งั้นหน้าที่ของเราก็คือจะทำยังไงที่จะประคับประคองตัวเราแล้วก็คนในครอบครัวของเราเนี่ยให้มีอะกีดะห์บริสุทธิ์ที่ไม่เจือปนชิริก
อืมครับผม
อืม
อืม
ที่ที่เราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่อะกีดะห์
ครับ
ใสๆ
อืม
นะ
ครับผม
บางทีเอาคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ไม่ แต่ลูกๆอ่ะ
อืม
นะเสพ ตามหน้าจอตาม มือถือตามอะไรต่ออะไรกันไป
อืม ครับ
ต้องระวังทั้งหมดแหละ
อืมบางทีพ่อแม่เองก็ไม่ทันที่จะไปคอยห้ามปรามตักเตือนสอนอบรมสอนกับลูก
เราก็ทำหน้าที่บอกกล่าวสอนเตือนเท่าที่เราสามารถจะทำได้
ครับ อืม
ไอ้เกินจากนั้นเราก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ครับอัลฮัมดุลิลละห์
ก็ชี้แนะกันไป
ครับ